มาแล้วเว้ย โอเคได้
A B C หมอยึดฐาน
ปื้อ
ยึด A B C แล้ววะ
ยึดเลย
Your team captured point Charlie.
ฐานเอมันก็ยึดแล้วอ่ะ
Your team has the lead.
ไป B ก่อนไหมหรือว่า
กู ตั้งดักตั้งระเบิดดักก่อนไอ้สัตว์กันเหนียว
มันอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนหมดเลย
ลงมาแล้วลงมาแล้วตัวหนึ่ง
เออ
ตายตายตาย
ซอมบี้เยอะว่ะ
เฮียซอมบี้ถอยก่อน
โอ้โหซอมบี้แม่งทำให้กูเสียคิวใกล้ตายแล้วหนึ่ง
เฮียฟันได้ตัวหนึ่งวะ
ซอมบี้เวนขอเคลียร์แม่งก่อน ซอมบี้แม่งโคตรเกะกะเลย
โคตรเยอะเลยซอมบี้เยอะที่ผาย
เออเกะกะที่ผาย
ไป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 
เอาเพื่อนเพื่อน ไปเอาฐานเอคืนเพื่อน
เฮ้ยมึงยึดฐานบีก่อนดีข้างหลังอะ
เออ
ไอ้ปอใครอยู่หลังกูวะเอากูยึดเองก็ได้ไปไป
กูคุมไอ้นี่อยู่อ่ะ กูคุม C อยู่
เออ
ไปฐาน A ละไปฐาน A ละฐาน A
เออ ตอนนี้
โอ้ยแม่งไม่ทันแม่งมาสองว่ะเพื่อน
กูยึด บีอยู่
Your team has lost point Charlie.
ไม่กูควรจะไป ไหน
Your team lost the lead.
แม่งเอ้ยมันตัวหลังกูตัวนึงใกล้ตายแล้ว มันเกิดทั้งหลังกูเลย
ปอกันกูก่อนดีเฮียมึงจะรีบไปไหน
สองตัวเครื่องบินนะเว้ย
ไหนอะมึงจะไปไหนเนี่ย
สองตัวตัวเครื่องบิน
เอดิไปด้วยกันไปด้วยกัน
ไปเอเอาไปไปไปแล้วมันมาเอ้ย
Your team captured point Alpha.
ไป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 ไหนไปไหนไปไหนบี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 วิ่งด้วยกันวิ่งด้วยกัน
กูหลงกูหลง ไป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 
ไปไปพร้อมกัน
Incoming swarm.
ยึดด้วยกัน
โอ้โหโดนตุ๋ย มันย่องไงวะ
ซอมบี้มาว่ะซอมบี้ซอมบี้ กดนั่งกดนั่งกด control
นี่ไปยึดเร็วๆไปยึดเร็ว
เออเออวะเออรู้ละอ้วน
ๆซอมบี้ปล่อยมัน
มันนั่งยังไงวะ
control ไง
โอ้ยตัวนี้ปืนแรงว่ะ
โดนซอมบี้ฆ่าตายไอ้สัตว์ที่ดูดิ
โหบีจะได้อยู่แล้ว
โอ้
เราแพ้ว่ะตอนนี้ดูแววแล้วเนี่ย
แพ้โหโดนสองตัวเลยวะ
ตายไปดิสัตว์
ตายปะตายนะ
Swarm eliminated. Your team has lost point Alpha.
ยึดซีไงวะเนี่ย ซอมบี้เยอะจังวะ
เฮ้ยจริงไอ้สัตว์
จังหวะ
ยึดตีก่อน
Your team captured point Charlie.
ไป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  A ต่อเลย
ไปบีไปบีไปบี
A ต่อเลย ก็ได้ B อ่ะ B B ก็
ไปบีเหรอ
B ไปอ่ะ B ก็ B ข้างหน้ามึงตัวนึงอะปอ ด้านข้างมาด้านข้างมา
โอ้โห
ตายแล้วน่ะเฮ้ย
แม่งมีตัวซ้อนตลอดเลยว่ะทีมพวกเนี้ย
คือกูพุ่งตรงนะเว้ยมึงวิ่ง C กับ B พอ A ปล่อย
เอาได้ได้
กูมาเอแล้วกูมาบีอยู่เนี่ย
วิ่ง C กับ B พอ A ปล่อยเลย A ปล่อยให้มันยึดไปเราเอา C กับ
ได้ได้ ได้ได้
B พอ
โอ้โหโดนฟันเพื่อน มาบีดิไปบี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 
ไปเอาเลยไปเอาเลย
บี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 
ล่างล่างล่าง
ไปไล่ละ
แม่งกำลังนั่งยึดบีอยู่
ตาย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 โอ้โดนตัวไหวตัวนึง มันอยู่ข้างบนบันไดระวังด้วยนะมาแล้วโอ้โหมาแล้ว
เอาแค่ B กับ C B กับ C พอ
โอ้ปืนโคตรแรงอ่ะปืนแรงจริง ปืนแม่งแรงชิบหาย
โอ้ยแม่งเล่นบีว่ะไอ้เหี้ย โอ้ยสัตว์เต้ช้าไปหน่อย
ไอ้ปอยืนปอยืนยืนก่อนยืนก่อน
กูตายแล้ว มาช้าไป
สัตว์เอ้ ย วางกับดักดักแม่งตรงนี้ก่อน
เต้ช่วยช้าไป
อ่ะวิ่งเราวิ่งแค่ C กับ B พอนะ
เฮ้ยมันเข้ามาแล้วนะ
Your team has lost point
เออเลือดกูเหลือน้อยอ่ะ
Incoming swarm.
โอเค กูกำลังยึดซีอยู่
กูยึดบีอยู่นะแล้วเรา
ซอมบี้กำลังมาด้วย
ไปช่วยหน่อยก็ได้นะ โหแม่งโดนแม่งยึดไปสองเลยว่ะ
กูแค่ B
Your team captured point Charlie.
โอเค ยึดได้แล้วหนึ่ง
เราเอา C ให้ได้อ่ะเราจะได้เปรียบแล้วเนี่ย
Your team captured point Beta.
โอเค คุมสองที่
บีได้ไป
คุมสองที่คุมสอง
เออ
Your team has lost point Charlie.
ที่
ใครอยู่กับกูไว้เต้เหรอ
กูเองอ่ะ
มาอยู่กูเนี่ยแหละเนาะ
เว้ยเด้อสีโล่งว่ะ
บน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  กูยอมตายอ่ะไอสัตว์มาดิ กูจะกันอ่ะ
Your team has lost point Beta.
โอ้โหโคตรเยอะเลยซอมบี้รำคาญที่ผายเลย
Swarm eliminated.
กูตายแล้วเนี่ยตายเพราะซอมบี้เนี่ย
Your team captured point Beta.
โอเค
ไอ้เวรอะไร
ซีเป็นไงบ้างซี
สีซอมบี้ไงเพื่อน
กูกลับไปเอา C ก่อน C มันมาเอา C ละถ้ามันเงียบๆเงี้ย
มาละ ตาย
ไอ้เหี้ย
โหตัวซ้อนต้องบันไดว่ะ ไอเนี่ยชอบเล่นซ้อนแล้วไอเนี่ยเก่งไอเนี่ยเก่งอ่ะ
C C C เอา C ก่อน
มาละ
มันก็ต้องมีแพ้บ้างเพื่อนเป็นเรื่องปกติ
เออ
เจอคนเก่ง
ไอเนี่ยเก่งนี่เก่งมันซ้อนอะมีตัวซ้อนด้วย ทุกครั้งอ่ะยิงเสร็จจะมีซ้อนตลอด
โอเคยืนยืน แค่ยืนยืนเสร็จแล้วปุ๊บมึงเดี๋ยวดักอยู่ในห้องอ่ะ แล้วเจห้องหลังอ่ะ
เออ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Your team captured point Charlie.
เดี๋ยวกูดัก
โอ้โห
ในห้องหลังเลย
ยิงโคตรแม่นโอ้เราเหลือสามไงเพื่อน เราเหลือสาม คนวะ
Your team has lost point Beta.
เราก็ต้องสู้อ่ะ
ไม่น่า
มันต้องมีแพ้
บีโดนยึด กูกลับไปเอาบีป่ะ
มิเอลงอะ
โอ้ บีสอง
โอ้ย
โอ้ยสัตว์ เจอบาเลตเข้าเลยทิมหน้าเกมเมื่อกี้นี้
โอ้ย กูโดนเหมือนกันว่ะ
มีสัตว์ เล่นแบบนี้ต้องมีสาม
แม่ง
Incoming swarm.
ต้องมีสี่คนวะ
มันมีตัวซ้อนตลอดอะ ฆ่าได้หนึ่งจะมีตัว ซ้อนสองตลอดเลย
Your team has lost point Charlie. Enemy team controls all points.
ไม่เอา A ได้เอา A ได้ ยืน A ไปยืน A ก่อน
Your team captured point Alpha.
เวยเอ้ย
ไปบีต่อ
ตุ๋ย
ไปบีต่อไหมเพื่อน
ตุ๋ย บีเนี่ยโดน บีตุ๋ย
ไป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 
โอ้โหสไนแม่นชิบหายเลยอะ
มันเล็งหรือเปล่าวะไอ้สัตว์
ไม่รู้ว่ะ
สไนแม่นไปไหน
กดมันเลยเปล่าวะกดแบบปัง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 เลยเปล่าวะไอ้สัตว์
มัน มีดักระเบิดไว้ด้วยนะไม่ลอง
หึ โอ้โหหลายคน อื้อหือ มันเล่นทีมเหลือเกินนะครับ
มึงหา ที่กำบัง
แพ้แล้วตอนนี้
เหี้ยมาด้วยกันเนี่ยสภาพเนี้ย
มาด้วยกันอยู่แล้วมันมาแบบ มันอยู่ด้วยกันเลยอะทีมมันอะ เนี่ย
Your team captured point Charlie.
โอเคโอเค โอเคจะไปหลอยจะไปหลอย
โอ้ย
Your team has lost point Alpha.
เอ
เล่นตัว
เอาได้เอาได้
มาบี บีเลย
เอาบีได้ กันซีไว้ด้วยแล้วกัน วิ่งไปเอาเอ
เฮ้ย
วิ่งไปเอาเอคนนึงวิ่งไปเอาเอคนนึง
มาข้างบนว่ะ
กันซีไว้กันซีไว้กันซีไว้ ซีไว้
Your team captured point Beta.
โอ้โหแม่ง เอ้ย
ตามทันตามทัน
กูไม่ไหวว่ะมันมาสองตัว มันโล่งเกิน
โอ้โหแม่งปืนแรงไปวะ
Your team has lost point Charlie.
สัตว์เอ้ ย
นี่ยิงปรึบตายเลยอะ
โอ้โห
ไอ้คาบินแม่งไงฮะ ฮะ
อะไรวะเนี่ย
โดนซ้อนว่ะ
กูไปเอาซี
อืม
คนเดียวไม่ไหวว่ะมันมีซ้อน
เอเคแม่งแรงว่ะไอสัตว์
แรงดิ
Incoming swarm.
บีมีคนปะ อือหือ ตึง ตึง
Your team has lost point Beta.
โหโดนยึดหมดเลย
กูกำลังถอนเออยู่เนี่ย
เออเออเออ
พอระวังพอ
เออเห็นแล้ว โอ้ย วางระเบิดไม่ทัน
Enemy team is winning.
เชี่ยหลังกูมาอีกไอสัตว์เอ้ย
เว้ยเอ้ย
เหี้ยตัว AK เนี่ยมึงดูดิ ยิงแรงจังวะไอเวล 09 อ่ะ
Your team captured point Alpha.
ใส่มันอัพมาเยอะแล้ว
ปืนมันแรงปืนมันแรงจริง
มันอัพหรือมัน one shot kill ไอสัตว์
Swarm eliminated.
อะ อัพหรือ one shot kill ไอสัตว์ กูเห็นยิงไม่กี่นัดตายไอ้เหี้ย
โอ้โห ซอมบี้เฮียอะไรยิงก็ตบโคตรแรง
โอ้ยเหี้ยแม่ง
เว้ยนะ
โอ้ย
ไม่เป็นไรเพื่อน ถือว่าสูสีถือว่าสูสี
ซอมบี้ ซอมบี้ตบตาย
เนี่ย
ระวังระวัง
เนี่ย
Your team captured point Beta.
วิกเตอร์ เหี้ยอะไรมันยิงแป๊บเดียวตายวะ เห็นป่ะ
ไม่รู้
ใช่ป่ะปอรู้สึกเหมือนกูวะ
ไปไปไปยึดยึดยึด ซีซีซี
โอ้ย เราจะได้ 3 จุด
Both teams are tied. Your team has lost point Beta.
เดี๋ยวกูไป บีแล้วกัน
โอเคเราวิ่งไปซ้อนเดี๋ยวกูวิ่งไป ซ้อน
Your team has lost point Alpha.
มันน่าจะถอน A อยู่เนี่ย สองตัวด้วย
ข้างใน ตัวหนึ่งข้างในมีตัวหนึ่งต่อ
บูเลยบูเลยมันเลือดมันเหลือน้อยแล้ว
แม่งเอ้ยใกล้ตายแล้วตัวหนึ่ง
Your team captured point Charlie.
โอ้ โห
Enemy team is winning.
ข้างในซ้อนอยู่โทษที
วิ่งวิ่งไม่ขึ้น
โอ้โหสัตว์อย่างไก่ยังโดน
อ๋อบียึดไม่ได้อีกเหรอ
พวกนี้
ไม่ได้ที่โดนยิง
มีตัวซ้อน ยิงตายแล้วแต่ชอบมีซ้อนตลอด นี่แหละข้อระวัง
เออคุมให้หน่อยนะคุมให้หน่อยแล้วกัน
Your team has lost point Charlie.
มาแล้วนะมาแล้วนะบอมาแล้วนะ
อืมอืม
Your team captured point Beta. Incoming swarm.
อื้อหือยิงกูเกือบมันไวมันยิงแรงไปไอ้เหี้ย
เออเนี่ย มันยิงแรงจริงโดนไม่กี่นัดตายเลย
เย้ ตายมันตายด้วยซอมบี้อ่ะ
เออ
เรียบร้อย
ออกมา
หลังหลังหลัง
แพ้
อู้
ยอมไอ้สัตว์
ไอ้เชี่ยยุทธแบบนี้มัน โคตรโหดอ่ะ
มันยิงแรงเกินไป
มันโหดมันโหด